สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาทำการรีวิวนะครับสว่าน 2-26 นะครับเป็นยี่ห้อ ENZO นะครับ by Japan นะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นสว่าน 3 ระบบนะครับตัวใหญ่นะครับเป็นรูปทรงบอลนะครับราคาพร้อมส่งนะครับมาพร้อมของแถมเลยนะครับชุดนี้ที่ท่านเห็นก็คือ 1,350 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ มาดูอุปกรณ์ของแถมที่ท่านจะเห็นกันก่อนนะครับท่านจะได้ดอกสกัดนะครับเป็นหัวแบนและหัวแหลมนะครับอย่างละอันเลยนะครับตัวนี้ก็คือแถมให้นะครับ ดอกโรตารี่ทั้งหมด3ดอก3ไซส์เลยครับก็คือ3เบอร์เลยเราแถมให้นะครับที่ติดมากับตัวเครื่อง ที่สำคัญนะครับรุ่นนี้สามารถถอดหัวเป็นหัวแยกและหัวขันได้นะครับก็คือมีหัวเจาะอีก1อันนะครับไว้เจาะเหล็กเจาะไม้นะครับก็อีก1หัวครับ ส่วนดอกสว่านนะครับที่ใส่ใหญ่ที่สุดก็คือ5หุ่นเลยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเสียงฟังเสียงของเครื่องและสเปคของตัวเครื่องนะครับ อุปกรณ์ที่เราแถมให้ก็คือที่ท่านเห็นนี่ก็คือแถมนะครับพร้อมหัวข้อต่อเลยครับ มาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ตัวแรกนี่ก็คือไว้ หมุนเจาะปูนนะครับ มันจะมีระบบกระแทกนะครับส่วนตัวที่2นะครับ ระบบนี้นะครับ นี่ก็คือหมุนไว้เจาะไม้เจาะเหล็กอย่างเดียวนะครับ ส่วนระบบสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ก็คือไว้สกัดแยกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือไว้ฟรี ตัวนี้ก็คือไม่มีใครแนะนำก็คือใช้น้อยมากนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการ รีวิวครับฟัง ส่วนปุ่มนี้นะครับก็คือหมุนซ้ายขวานะครับ ปรับขึ้นก็หมุนอีกข้างครับ พิเศษนะครับตัวนี้ก็คือ900วัตต์นะครับเป็นรุ่นงานหนักนะครับ by Japan นะครับใช้งานหนักๆนะครับรับเหมาหรือรับก่อสร้าง แยกปูนได้นะครับเดี๋ยวเราทำการ รีวิวระบบแยกปูนนะครับเพื่อจะ ต่อท่อต่อสายเดินในช่องปูนแคบๆนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาแยกปูนวางท่อวางสายไฟให้ท่านเห็นนะครับตัวนี้ก็คือกำแพงที่แข็งๆครับ ตัวนี้เราใช้ระบบแยกนะครับ ระบบแยกให้ท่านเห็นกันชัดเจนนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับ ตัวนี้ก็คือใช้งานได้จริงเจาะกันเห็นๆเลยนะครับ ราคานะครับเซตนี้นะครับอยู่ที่ 1,350 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับนโยบายของเพจเรานะครับไม่มีการโอนเงินก่อนนะครับรับสินค้าแล้วค่อยจ่ายเงินอย่างเดียวนะครับสนใจแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ชัดเจนนะครับ หรือจะติดต่อเบอร์โทรเป็น 0854113480 เบอร์ไลน์เป็น 0854113480 แล้วตามด้วยตัว R นะครับแต่ถ้าโทรแล้วไม่ติดก็ทิ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรไว้ในไลน์นะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าที่ติดต่อกลับนะครับสินค้าของเราเน้นย้ำนะครับเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวนะครับสนใจก็อย่าลืมนะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดครับ